สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Minimal Going Green เรียบง่ายรักสิ่งแวดล้อมนะครับก็ยังคงอยู่กับผมนะครับอาจารย์เอริกนะครับวันนี้ก็ มาพบกับคุณผู้ฟังนะครับหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยู่บ้านบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเริ่มไปทำงานแล้วแหละนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็ถึงแม้เขาจะมีการรณรงค์ให้ stay home นะครับรณรงค์ให้ social distancing ยังก็ตามก็ยังต้องไปทำงานอยู่ดีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรฮะ สิ่งที่ไม่ไปก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็โดนบังคับไม่ให้ไปก็มีนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมเกริ่นมาเมื่อสักครู่นี้หรอกนะครับก็คืออย่างนี้ครับพอดี มันเป็นเรื่องเล็กๆแบบว่า เหมือนผมนึกถึงคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งคือ Happy little things นะครับก็คือสิ่งที่แบบเรามีความสุขกับสิ่งที่มันแบบเล็กน้อยแต่มันทำให้เราแบบมีความสุขกับสิ่งนั้นได้นะครับ คือถ้าผมมาเล่าเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันเหมือนไม่มีอะไรเลยอะค่ะคือ ผมจะคิดอยู่มานานแล้วแหละว่าในเรื่องของการเวลาไปซื้ออาหารอะไรเงี้ยนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาผมไปซื้ออาหารตามสั่งอะไรทั่วไปนะครับร้านค้าทั่วไปตาม ข้างทางริมทางหรือว่าตามร้านค้าอะไรก็ตามเนี่ยผมก็จะซื้อใช่ไหมครับแล้วก็ห่อกลับบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบบางร้านก็จะเป็นโฟม ใส่โฟมให้ผม ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงร้านไหนที่ให้เป็นโฟมนะครับเพราะว่ามันจะอย่างที่เราอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าการใช้โฟมนี่มันเป็นแบบ ค่อนข้างไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็แต่ว่าถ้าร้านไหนใช้เป็นกระดาษชานอ้อยเนี่ยผมก็เฮ้ยดีนะก็ชอบมันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะสลายได้ง่ายกว่าตัวเจ้าโฟมนะครับ แต่ว่าหลายร้านเนี่ยก็เป็นถุงพลาสติกนะครับแต่มันก็เป็นไม่ใส่ถุงพลาสติกจะใส่อะไรดีอย่างเงี้ยนะครับผมก็ อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็ให้นำ ถ้าปิ่นโตเนี่ยอาจจะเกินไปนิดนึง <laughs> ถือปิ่นโตเข้าร้านอาหารอะไรเงี้ยอาจจะเกินไปแต่ถ้าเป็นกล่องข้าวกล่องพลาสติกกล่องอะไรก็ได้กล่องที่เข้าไมโครเวฟหรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่มันสามารถเข้า ใส่บรรจุอาหารได้อย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเอาไปด้วยนะผมก็คิดมานานแล้วแหละ จำไม่ได้ว่าได้ไอเดียนี้มาจากไหนนะครับก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าไอเดียนี้ดีแต่ว่าคิดมานานนานมากแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักที ก็คิด มันจะยังไงว่าเขาจะ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับคือบางทีเนี่ยเราก็แบบเขินๆนะใช่ไหมในเมื่อสิ่งที่เรายังไม่เคยทำใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ ผมจะออกไปวิ่งครับผมก็ถือไปเลยถุงผ้ากล่องพลาสติก1กล่องนะครับกล่องที่เป็นเข้าไมโครเวฟอย่างที่บอกนะครับก็ไปวิ่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย ไปร้านข้าวนะครับก็ถือไปด้วยความมั่นใจเอากล่องสั่งอาหารของผมสั่งเป็น ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็เอาใส่กล่องนี้นะครับอะไรเงี้ย เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบ หัวใจมันพองโตครับมันฟูอะไรเงี้ย <laughs> มันฟินด้วยนะครับเฮ้ย เราก้าวข้ามความแบบความกลัวความข้ออ้างข้อแม้อะไรของเราได้แล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มันดีอ่ะมันดีที่เราได้ทำอะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำนะครับฉะนั้น ก็เลยอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกคนนะครับว่า บางทีเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังอยากทำอะไรหรือมีความเชื่อสิ่งใดนะฮะก็ให้พยายามทำลงไปในทันทีอย่าไป รีรอนะครับอย่าไป เหมือนหาเหตุผลเฮ้ยอย่าพึ่งเลยนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่หาเหตุผลเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำสักทีนะครับ นั่นแหละผมก็เลยนึกถึงว่ามันเป็นความสุขจากสิ่งเล็กๆที่ผมได้ทำแค่นี้จริงๆอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่มันแบบ มันเป็นแบบทำให้เราแบบ หัวใจเราเต็มเปี่ยมไปด้วยอะไรสักบางสิ่งบางอย่างนะครับมันแบบ overwhelm อะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น ก็นั่นแหละเป็นเรื่องราวของผมนะครับ อีกอย่างนึงนะครับตลอดช่วงเวลาที่stay home นะครับอยู่บ้านมาประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยนะครับ work from home ใช่ไหมนั่นแหละนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณมีนามั้งมีนาเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่บ้างแต่ก็เริ่มกลับเข้าไปทำงานอะไรบ้างแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับในเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แออัดอะไรนะครับรถก็ไม่ได้ติดนะฮะส่วนใหญ่ก็ขับรถไปเอง ก็ไม่เหมือนกับ เขามีนโยบายให้ social distancing นะครับแต่ว่าหลายคนที่กรุงเทพมหานครนะครับเมืองหลวงของเราเนี่ยนะครับก็ คงทำได้ยากนะครับผม ฉะนั้นนะครับการอยู่บ้านนะครับในเมื่อเราออกไปหาอะไรกินไม่ได้นะครับเราก็จะสั่งอาหารนะครับก็พอดีเลยนะครับช่วงนี้มันก็จะมีแบบ delivery นะครับ มาส่งอาหารตามบ้านอะไรเงี้ยเพราะปกติเนี่ยบ้านผมก็จะอยู่นอกเมืองหน่อยนะฮะถ้าร้านค้าในเมืองเขานี่ก็จะไม่ส่งนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะส่งภายในมันจะเป็น ถ้าร้านไหนขายอะไรก็จะส่งอย่างนั้นยังไม่มีบริการเรื่องของ delivery อะไรเยอะแยะมากมายไม่มีด้วยซ้ำไปนะเพิ่งจะมีช่วงนี้แหละนะครับถ้าเป็นพวกพิซซ่า พวก KFC อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะส่งเฉพาะใน เขตเทศบาลเมืองอะไรเงี้ยนะครับอย่างพวกผมอยู่ไกลเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับฉะนั้นก็ดีเลยนะครับช่วงนี้ ก็มี delivery นะครับทำให้แบบมันสบายมันสะดวกแต่ว่าก็ สิ่งที่ได้มาทุกครั้งคืออาหารใช่ไหมครับแล้วก็บางร้านก็เป็นกล่องพลาสติกบางร้านก็เป็นกล่องโฟมแบบหนาใหญ่มากแบบดูไฮโซ มูลค่าอาหารก็อาจจะสูงขึ้นบางร้านก็ ภายในกล่องพลาสติกก็จะมี เหมือนใบตองอะไรเงี้ย รองมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นการสร้างขยะที่แบบโอ้โห เยอะมากเลยเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะเยอะเยอะจนแบบเฮ้ย ขณะที่เราพยายามที่จะแบบรักษาสิ่งแวดล้อมเราพยายามที่จะ go green อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอมาอยู่ช่วงเนี้ยมันก็กลายเป็นว่า เราสร้างขยะมูลฝอยให้กับโลกใบนี้ได้มากมายถึงขนาดนี้เชียวเหรอนะครับเราก็แปลกใจตัวเองถึงจะแปลกใจตัวเองยังไงก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกอะถ้าให้ทำยังไงอะเราก็ต้องกินใช่ไหมแล้วเราก็แบบจะให้ทำอาหารเองเราก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำไปนะครับเต็มที่ก็เมนูไข่ใครจะไปกินเมนูไข่ได้ทุกวัน <laughs> อะไรก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นแหละก็เลยเป็นอะไรที่ ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีหรอกกับส่วนนี้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราไม่มีทางเลือกนะครับฉะนั้นเราก็พยายามแก้ไขส่วนอื่นแล้วกันนะครับ เช่นบางทีเราไปซื้ออาหารอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะถือถุงผ้าไปนะครับในขณะที่บางทีเขาอาจจะใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาให้ใช่ไหมแล้วก็บอกไม่ต้องใส่ครับอะไรเงี้ยมันก็ช่วยลดปริมาณแบบเหมือนทดแทนกันได้แต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะทดแทนได้ ไม่เท่าที่เราสร้างมันขึ้นมานะครับ คราวนี้กลับมาเรื่องของคำนี้นะครับ Happy little thing นะครับที่ผมนึกได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าได้ยินจากไหนนะครับผมก็เลยลอง search หาดูอะไรเงี้ยก็ไปเจอเว็บนึงเขาบอกว่า 8 stupidly simple ways to find happiness in the little things that actually matter นะครับก็คือเหมือน เรื่องง่ายๆสัก8อย่างนะครับ8อย่างโง่ๆด้วย <laughs> มีคำว่า stupid นะครับที่จะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งเล็กที่มันอาจจะมีคุณค่ากับเราจริงๆก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ฟังอาจจะ เหมือนหรือไม่เหมือนอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวข้อในวันนี้ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่มาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันนะครับก็ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า expect less นะครับก็คือ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะมากมายนะครับบางที ถ้าเรามีความคาดหวัง กับบางสิ่งบางอย่างเยอะเกินไปพอเราไม่ได้ อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะ เหมือนแทนที่เราจะมีความสุขมีความพึงพอใจอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเราเฟลนะครับฉะนั้นก็อาจจะทำให้ เราไม่มีความสุขอะไรเงี้ยได้นะครับอันนี้ผมก็ <laughs> ทั้งอ่านไปด้วยแปลไปด้วยแล้วก็ใส่ความคิดเห็นของตัวเองด้วยนะครับอยากจะบอกว่ามันก็คงจะไม่ 100% ทีเดียวนะครับลืมบอกไปว่าผมเอามาจากเว็บอันนี้อะไรอะเว็บนี้ชื่อว่า Thought Catalog นะครับเป็นบทความที่เขียนโดยคุณโทนี่ฟากรีนะครับจริงๆนะปี 2017 นะครับ ลองไป ดูได้นะครับแล้วก็มีข้อ2นะครับ enjoy your work นะครับก็คือง่ายๆครับมีความสุขกับงานของคุณนะครับ คือเขาบอกว่า คนที่มีความสุขกับงานเนี่ยเขาก็จะไม่คิดถึงเรื่องของเงินทองคิดถึงเรื่องของจริงเหรอ <laughs> เงินทองสำคัญนะคิดถึงเรื่องของ ความมีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับแต่ว่านึกถึงความพึงพอใจหรือความสุขที่มันจะนำกลับมาหาเราได้นั่นเองนะครับมันก็อาจจะทำให้เราได้เติมเต็ม ในส่วนของงานของเราแล้วก็เติมเต็มในส่วนของจิตใจของเราซึ่งมันน่าจะมีค่ามากกว่านะครับผม ข้อต่อไปข้อที่3เขาบอกว่า live for today นะครับก็คือง่ายๆครับ มีชีวิตอยู่เพื่อวันนี้นะครับ บางทีถ้าเรา มองย้อนกลับไปหาแต่สิ่งที่แบบความผิด <laughs> แบบผิดเลยเนี่ยความผิดพลาดในอดีตมากเกินไปนะครับบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึก มีแต่ความรู้สึกแย่นะครับฉะนั้น อาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดอาจจะทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลนะครับฉะนั้นเราก็ อย่าไปนึกถึงมันเลยหรือบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าก็นึกถึงแต่ว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นในต่อไปนะครับต้องคิดนู่นนี่นั่น ต้องเอ๊ะ พรุ่งนี้ทำอะไรสเต็ปต่อไปของชีวิตจะก้าวเดินไปยังไงจะมุ่งหน้าไปอย่างไรอะไรเงี้ยบางทีถ้าไปอยู่กับสิ่งที่ยัง ไม่เกิดขึ้นหรือว่าอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วมากเกินไปก็อาจจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันไม่มีความสุขนะครับฉะนั้นก็อยู่กับโมเมนต์ปัจจุบันณปัจจุบันของคุณนะครับผม อันที่4นะครับเขาบอกว่าให้ choose happiness นะครับให้เลือกที่จะอยู่กับความสุขนะครับเขาบอกว่าให้ออกจากสิ่งที่มันจะทำให้ เราเนี่ย หมายถึงประมาณว่าให้เลือกสิ่งที่มันจะทำให้เราได้พบเจอกับแบบ เหมือนมีความคิดแล้วก็ความ จิตใจแล้วก็ความคิดที่เป็นในแง่บวกนะครับผมเพราะว่าการที่เราคิดบวกเนี่ยก็จะทำให้ เราได้สามารถ ไปสู่สิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับบางทีถ้าเจอแต่คนคิดลบอย่างเงี้ยใช่ไหมครับความคิดต่างๆก็ลบหมดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือน toxic ต่อชีวิตนะแต่ไม่รู้สิ <laughs> อันนี้ข้อนี้แอบแย้งๆแต่บางทีถ้าแบบคิดบวกเกินไป มันต้องมีความพอดีของมันนะไม่ใช่ว่าอะไรก็บวกอะไรก็บวกมันก็ต้องมองหลายๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ความเป็นจริงอะเนาะครับบางทีอาจจะทำให้เราได้พบเจอกับสิ่งที่ว่า ความสุขอย่างแท้จริงก็ได้นะครับถ้าเราเลือกที่จะมีความสุขเลือกที่จะคิดบวกอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับผม ข้อต่อไปนะครับข้อที่5เขาบอกว่า be social นะครับก็คือให้รู้จักออกไปพบปะสังคมบ้างของคุณผู้ฟังครับช่วง3เดือนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่อึดอัดมากนะเพราะว่าแทนที่ปกติที่เราคือได้ไปทำงานทุกวันใช่ไหมได้พบปะผู้คนได้ไปกินข้าวกับเพื่อนได้ไปช่วงเที่ยง ก็จะแบบคิดเอ๊ะ กินข้าวอะไรดีวะ บางทีขับรถไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนที่ทำงานก็แบบนึกไม่ออกต้องจอดรถก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อนบางทีขับรถออกไปประมาณ 4-5 ไฟแดงแล้วเอ้ยไม่ใช่ 4-5 ไฟแดง 2-3 ไฟแดงอย่างเงี้ยพูดง่ายๆนะครับก็ยังไม่รู้แล้วจะกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณว่า เรามนุษย์เนาะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องอยู่กับสังคมนะครับต้อง ติดต่อสื่อสารต้องพูดคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ นะเป็นสิ่งเล็กๆที่มีความสุข ให้เราได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับอ้ออีกอันนึงครับเขาบอกว่า don't compare yourself นะครับอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองนะครับอันนี้น่าจะหมายถึง เราอย่าไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นที่ ตัวเองนะครับความสุขของตัวเองกับ ความสึก <laughs> ความสุข ที่คนอื่นเขามีความสุขอะไรเงี้ยบางทีความสุขของคนแต่ละคนนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งในแต่ละชีวิตเขาเรียกอะไรซึ่งชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็มีข้อจำกัดมีสิ่งต่างๆที่ต้องอยู่กับชีวิตตัวเองต้องเดินทางไปตามหนทางตัวเองซึ่งความทุกข์ความสุขสิ่งต่างที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนมันก็ย่อมแตกต่างกันถ้าเรามัวแต่compare มัวแต่เปรียบเทียบเราเองเนี่ยกับคนอื่นเนี่ยมันก็แทนที่จะ ทำให้เราแบบมีความสุขมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีก็ เฮ้ยแย่ว่ะรู้สึกข้างในมันโหวงโหวงเวงเวงรู้สึก ไม่น่าเลยเนาะเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้นี่คงไม่มีความสุขนะครับ ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่า stop worrying นะครับก็คืออย่าไปกังวลมากเลยนะครับว่าเขาบอกว่า คน ประมาณ 90% เนี่ยนะครับชอบกังวลกับสิ่งที่ ยังมาไม่ถึงนะครับกังวลกับอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ พอกังวลมากๆเนี่ยมันก็จะเสียสุขภาพนะทั้งเสียสุขภาพทั้งจิตบางทีเสียสุขภาพกายด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าต้องคิดเสมอว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอันนี้พูด มันเป็น positive มากเลยแต่บางทีเราก็ถ้าคนจนนะวันนี้เขามีกินแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เขาไม่มีกินนะเขาจะรู้สึกไง ก็ เป็นสิ่ง ที่น่าคิดนะครับผม อันต่อไปเขาบอกว่า develop a positive outlook นะครับคือพยายาม ทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือน ทำให้ตัวเองเหรอจริงๆคำว่า develop มันคือพัฒนาใช่ไหมพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีทัศนคติที่แบบในแง่บวกนะครับเพราะว่าความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยบางทีมันก็จะสามารถ เข้ามาสู่ ชีวิตเราได้ถ้าเราแบบว่า พยายามที่จะ มีความคิดในแง่บวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ คือบางทีคนเราก็ไม่มีหรอกไอ้ความคิดแง่บวกเนี่ยหรือบางทีความสุขก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าบางทีถ้าลองปรับมุมมองลองมองเหมือนมีมองรอบด้านของชีวิตอะไรเงี้ยเราอาจจะทำให้เห็น สิ่งดีหรือสิ่งอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้บ้างนะครับนั่นแหละ หรืออันนี้เขายกตัวอย่างไปนะครับว่าถ้าบังเอิญว่าเนี่ยเราโดนไล่ออกจากงานนะครับเราอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราแบบมาลองตื่นเต้นซิว่าเฮ้ยในอนาคตหลังจากงานเนี้ยเราจะทำงานอะไรเฮ้ย <laughs> อันนี้ positive เกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> positive จนแบบเฮ้ยคนเราโดนไล่ออกจากงานอ่ะมันจะ positive ได้ขนาดไหนนะครับผม นั่นแหละ นั่นก็เป็นสิ่งที่ เขาสรุปมาให้นะครับทั้ง8ข้อนะครับผมก็โอเคนะครับสรุปส่วนใหญ่ก็คือเหมือนพยายามให้คิดแง่บวกเข้าไว้นะครับก็เขาบอกว่าท้ายสุดแล้วเขาสรุปว่าก็ไม่มีวิธีไหนที่จะแบบทำให้มีความสุขสมอะไรเงี้ยมากมายเท่ากับการที่ เราเนี่ย ไม่ยอมที่จะมีความรู้สึก มีความสุขเองนะครับสุดท้ายแล้วมันก็ย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเราจะยอมให้ตัวเองมีความสุขหรือเราจะยอมให้กับตัวเองเนี่ยมีความทุกข์ไปนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ